สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็เริ่ม ทำกำแพงหลังบ้านแล้วนะครับนี่ ช่างก็
โอ้เขากล้องลง YouTube เอ้ยถ้าน้ำมันเครื่องอะไร
อืม โอ้น้ำมันเครื่องว่าไงนี่
เนี่ย
โอ้ นี่ก็ทำกำแพง
กันติด
วันนี้เราก็จ่ายตังค์เรียบร้อยครบเลย เฮ็ดกำแพงสองฝั่งนี่เบิด เกือบแสนไหมครับ สูสีกับถมดินเนาะไอ้เนาะ ขนาดเฮ็ดบ่เบิดได้นี่ ยังเหลืออีกตรงนี้ ต่อไปอีกก็ในอนาคตข้างหน้าครับบ่แน่
กำแพงให้แพงกว่าดินนะ รักมัน
กำลังโอเค
ดินนะเสีย
เดี๋ยวก็มาตรวจงาน พี่ดีอยู่แล้วนี่ อนาคตข้างหน้า ผมว่าบ่อยากเฮ็ดสูงปานใดนะสิเฮ็ดแบบชมวิวหน่อย
อืม
แต่ก็บ่แน่ ผมสิเฮ็ดปิดเลยอะนะปิดนี่แล้วเฮ็ดต่อหลังคามานี่
อืม
เพราะเฮ็ดเฮ็ดโอ้ยเฮ็ดของขายมื้อนี้นะ
เออ
นี่เคยเฮน้ำมันลงอยู่ได้
เอาตัวนะ ปลั๊กเนี่ยใส่หัวกำแพงเขาเลยแต่ให้น้ำมันตกลงข้างใน
แม่น ครับ
มันตกข้างในไปตกถือเข่าได้
มันตกออกนอก ออกนอกงานเข้าอีกแล้ว
เป็นเวนี่แหละ
แต่ว่าต้องเห็นร่องน้ำไหน
เออ แม่น
มันไหลลงน้ำ
กะที่ที่เทเนี่ยอ้ายเทปูนมานี่แล้วเฮ็ดเป็นร่องน้ำ
อืม
ข้างหลัง ก็เลยสิดึงไว้ โอ้คนงานจักคนเนี่ยอ้าย หกคนบ่นี่
ก็บอกแล้วว่าเมื่อสองพันกว่าบาทสองพันเอฟ
อืม
ยังมาไม่ครบถ้ามาครบก็เจ็ดแปด
อืม ส่วนพอแล้วเร็วเนาะอันนี้โอ้มื้อนี้ก็แล้วแล้วมั้งนี่ มื้ออื่น
บ่ครับจะเอาได้แค่สี่แสน
อ๋อสีแพง
ว่าจะไปเราเจ้าแย่ปวกแล้วสักก่อนไปยืนตากแดดท่าเดี๋ยว
นี่มาหามเข่าให้มันได้ระดับขี่เพิ่นท่าแล้วเลี้ยงมาพี่ เออให้ทั้งนั้นย่อยๆโกกไล่มาเรื่อยๆนะ
อ้ายสมมุติว่าผมเอาเสามาใส่เนี่ยมันอยู่บ่
เสาหยัง
เสาไฟไหม แบบสมมุติว่าเขาเขาจะเอาเทปูนลงมันบ่ล่ะผมเอาเสามาตั้งจึกใส่ได้ไหม
โง่จะจำนอดใส่หลังกำแพงน่ะโลด
นัดล็อกเอา
เอาเสานี่เป็นลักโลด
แม่นั่นเสาที่เสาไฟเสาแรกอะนะ
เออ เออได้
ต่อขึ้น ตัว
เอาโทรแป๊บมาใส่เลย
แม่น จักบาทนี่ทอนี่
อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทโทรสามนิ้วนะ
จักจักเมตรอ้ายหกเมตร
เออ
สามร้อยกว่าบาทนี่วะ
แปดร้อย
ขึ้นเลยแล้ว
แปดร้อยวะ
เออ
เล็กก็แพงกว่านี้
อืม โอ้ยยิงเอาดีกว่าเนาะ <coughs> ยิงเอา
อืม
ยิงคือคือเสา
เออยังคาดแท้เข้าเบียดเนาะ
ผมว่าที่ซุปใส่นี่เลยอะนะแล้วก็เทปูนทับมาเนาะ
ก็เขาอันทราย
ก็ได้คือกันแต่ว่าถ้าอยากให้ดีก็ตั้งอยู่พุ่นถึง
อืม
เพราะว่าถ้าเจ้ายิงแผ่นอลูซิ่งมันหมอเจ้าก็ใส่เหล็กอยู่ดีเชื่อมใส่กับแกนเหล็กมันลงก็ได้
อืม
สองห้าว
ครับนี่บ้านเราก็กำลัง กำลังก่อเสาหน้าบ้านจังหวะ อืม โอ้กล้องของมัว ไอ้ปูนทุกมือสอดสมัยนะไอ้
ร้อยห้าสิบสองบาทได้นี่คูณสร้าง
อ๋อ
ราคานักแล้วตอนนี้
โอ้ยอย่าไปเท
รอบหน้าถ้ารับงานที่ได้ขึ้นราคาแล้ว
เออดีนะผมเหตุก่อน
อืมบ่ได้ อยู่อยู่บ่ได้แล้วเล็กสามหุ่นเต็มเนี่ยมาใส่ร้อยหกสิบเจ็ดบาทแล้ว
อืม
แต่เก้าเก้าสิบแปดถึงร้อยสิบบาท
อืม
ทุกปี
ไม่ปีนี่นักแห้งเลย
นะเฮีย
ไอ้ราคาน้ำมันไก่ถุง
อืม
ขึ้นมาเลยผมขายของโอ้ย
แปลกใจว่า
อ่า
น้ำมันไอประเทศไทยกันน้ำมันเองอ่ะเป็นอย่างที่ต้องไปใส่ไอ
อืม
ใส่ราคาของตลาดสิงคโปร์
โมโหใจให้กัน
บ่เข้าใจคือกันไปกันน้ำมันเองใส่เองอยู่แต่ว่า
อืม
สมมุติว่าซื้อน้ำมันเข้าได้ตอนนี้นะประเทศไทยนะ
แม่นี่เราสงสัยเลยพี่น้อง
คือเป็นแนวนั้นฮะ
<laughs>
<laughs> ไม่เหรอ
ปีแต่
อืม
ไปค้าขายมาเนี่ยปีนี้หนักเลยหนักสุดเลยปีนี้ ราคาโครงโครงไก่เอาจากสิบสี่บาทเหลือทุกมื้อนี่สามสิบบาท
เออ อืม
เบิ่งมันขึ้นนะป๊าด
อ๋อ
ครึ่งต่อครึ่งทุกอย่างเลยแล้วกูสิขึ้นราคาขึ้นราคาขายยากอยู่นี่นี่
อยู่ในเฮือนน่ะเขาข้างเฮือนน่ะเขาขายน้ำมันหมูกันอยู่เขาบ่กล้า บ่กล้าเอายาก
น้ำน้ำมันหมูผมก็ขาย
หมูน้ำมัน ดูดออกจากรถสิบล้อเขาห้องน้ำมันหมู
อ๋อ อ๋อ อืม
ทุกมื้อเลยเขาไปจอดเอา
อืม
เขาบ่กล้าเอาเขายาก ว่าเฮือนอยู่หันครับ
อืม ปลาดุกไอ้ยังเมื่อเมื่อแกงเอาไหมปลาดุก แม่เราเอาจากเมื่อวานเนี่ย เราไปขายตัวละสามบาทพุ่นเด้อหาตัวร้อย
อยากร้อยล่ะ แม่ค่าหัวอาหารอยู่บ่
สองถุง ตั้งแต่เลี้ยงมานี่
รถไถห้างเบียร์หาซื้อไอ้แม่ให้แน่ขายบุสูงยาวอยู่
รถไถห้าง
เออ
โอ้ยเรามีอยู่บักหลายคันหนึ่ง
นี่
ด้วยดำอันดูดน้ำนะ
โอ้ตูดูน้ำยังได้อยู่ตูดูน้ำนะ <laughs> เราใช้ได้ได้ตูดูน้ำ
แม่นตัวดูดน้ำแล้วก็ โอ้ยเรามีอันนั้นแหละดูเจ้าลองคุยกับเราเบิ่งแหละ เพื่อได้ราคาถูกแล้วก็เฮ็ดพอดีใส่อ้ายอันอันคือบอกว่าให้เบิ่งอัน
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของนะเดี๋ยวมือมือ
ประตูอะไหม
เดี๋ยวบอกว่า
บ่บ่มีรูปโทรศัพท์บ่อ้ายพอเบิ่งคร่าวๆบ่
บอก บอกมาแต่นะมาเลยมันเอาว่าไปเหล็กสามเหล็กเลย
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะ
ไม่มีแต่สแตนเลสว่า
แม่นับทำแต่จะเป็นเหล็กครับเหล็กไม่เอาเลย
แบบว่าอันเชื่อมออฟใส่แล้วก็ใส่ตาข่ายเห็นบริเวณบอกกันกันไป
วอ
แพงอยู่แล้วสแตนเลสนะ
คันประมาณ
สองหมื่นเจ็ดขึ้นไป
สองหมื่นเจ็ดขึ้นอ๋อ อืม
ก่อนเลย
หาเงินบ่ทันละอ้ายผมนะ เบิดเงินเด้ผมบ่มีเงินสำรองอะเด้ แต่บ้านไปก็เบิดไปแล้ว
โอ้เฮือนมันไอ้เห็ดเฮือนนี่ไปว่ามันเบิดหน่อยเงินนี่ต้องหาใหม่เลยได้เงินเห็ดเฮือนนี่
แม่นผม
มันไม่มันไม่ใช่ตังหมุนเด้
ตอนตอนแรกน่ะผมผมมีเงินแค่บ่พอซ้ำบ้านน่ะที่มาหาเพิ่มก็เพิ่มอีก
อืม อืม
ไม่งั้นแพงก็หาเพิ่มอีกหามาก็เฮ็ดเบิด
แพงแพง
อืม
ห่างบอกไม่
อันน่ะข้างน่ะให้
โอเค
เขาสิเฮ็ดเองอันนั้นน่ะ อืม
นั่นเฮือนหลังนั้นที่เราอยู่เมืองนอกน่ะของเพื่อนเป็นแมว
อืม โอเคแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เออที่ ใต้ดินจนเต็มเลยบ่ได้ดึงสเตย์น่ะกัน